อันนี้ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
สวัสดีครับผมนัยแม็คโครซิ่งนะครับวันนี้ จะพามาดู พี่ปั๊บของเราหรือช่างปั๊บนะครับ
ถาดรองเท้าถาดวางรองเท้า
ถาดวางรองเท้าแม็คโครทุกยี่ห้อนะครับติดต่อพี่ปั๊บได้นะครับ หรือช่างปั๊บของเรานะครับ อันนี้ผมก็เห็นผลงานแกก็เลย สั่งไปชุดหนึ่งนะครับไว้ใส่เจ้า เอส เค สองร้อย Mark สิบ วาย เอ็น สิบห้า นะครับ หนึ่งชุดนะครับอันนี้นะครับมาสั่งถึงที่เลย มารับของนะครับ นี่ก็ชั้นวางรองเท้าของเจ้า เอส เอ็ม นะครับ ยาวนะครับกว้าง ประมาณเกือบหนึ่งเมตรนะครับ มาสั่งมาเอาถึงที่เลยนะ นี่นะครับ เอาไปใส่เจ้า เอส เอ็ม อันนี้ก็
มีช่อง YouTube เนาะ
ของหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับ แกรับทำทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ ชั้นวางรองเท้าใครสนใจนะครับนี่นะครับเบอร์โทร อู่ช่างปั๊บนะครับรับซ่อมเครื่องจักรกลหนักระบบไฮดรอลิกปรับ ปั๊ม ทางในและนอกสถานที่นะครับเครื่องยนต์ดีเซลเบรกซ่อมรถเบอร์โทรไลน์นะครับ Facebook เดอะปั๊บ บัง
จะไหนไม่ช่อง YouTube แน่นอนเนาะ
นะครับสนใจติดต่อแกได้นะครับนี่นะครับ แต่ตัวผมสั่งตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เห็นคนขับบนว่า ไม่มีที่วางรองเท้านะครับก็เลย มาสั่งถึงที่จัดให้ เต็มรูปแบบนะครับนี่ กำลังทำสีเสร็จใหม่ๆเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวก็จะเอาไปใส่ เดี๋ยวตอนเอาไปใส่เดี๋ยวผมจะรีวิวการใส่อีกรอบนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันเพื่อเป็นการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ สั่ง อันนี้คือคือว่าผมมาดูงานครับแล้วผมไม่มีที่วางรองเท้าเลยแวะมาสั่งถึงที่นะครับ สั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ อูช่างปั๊บของเรานะครับ
นี่มาช่อง YouTube เลยเดี๋ยว
นี่นะครับพี่ปั๊บของเรา
แก้ว แก้ว
กำลังทำให้ผมอยู่อย่างสดๆร้อนๆเลยนะครับตัวนี้
จัดให้
จัดให้
งานเร่งจัดให้
ทำ มาปุ๊บได้ปั๊บได้สมชื่อเลยครับ <laughs> นี่นะครับอุปกรณ์ นี่ก็ทำเป็นที่ปรับใส่ให้มันพอดีนะครับ
ชื่อ เลื่อนได้
ให้มันเลื่อนได้ แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ไม่เหมือนกัน
ตามสภาพรุ่นก็จะออกแบบคนละอย่างไป ขนาดกว้างยาวต่างกันนะครับ รูแต่ละรูก็ไม่เหมือนกันครับ จะมีสมุดไว้โน้ตแต่ละอย่างแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ
จะไม่เหมือนกัน
แต่อันนี้ของเจ้าโกเบ เอส เค สองร้อย Mark สิบ นะครับ วาย เอ็น สิบห้า
เอส เอ็ม รุ่นสิบ
เอส เอ็ม รุ่นสิบ ตัวนี้นะครับ ก็จะตัวนี้นะครับขาจับของเจ้า เอส เอ็ม
ไปถึงถอดน็อตใต้แผงติดตั้งได้เลย
ช่างบอกว่าไปถึงถอดน็อตใต้แผงนะครับ พร้อมติดตั้ง
แถมแหวนกับน็อตให้พร้อมเบ็ดเสร็จ
แถมแหวนกับน็อตให้พร้อมนะครับ เบ็ดเสร็จอยู่ที่
พันแปดร้อย ถ้าต่างจังหวัดบวกค่าส่งร้อยแปดสิบ
พันแปดร้อย นะครับ เบ็ดเสร็จถ้าต่างจังหวัดบวกค่าส่งนะครับ
ร้อยแปดสิบบาท
อีกอีกร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ส่งเคอรี่
ส่งเคอรี่นะครับ ถ้าต่างจังหวัดสนใจก็ทักแชท
เดือนนี้ส่งมาหกสิบตัวแล้ว
ผลงานนะครับ เดือนนี้ส่งมาหกสิบตัวแล้วนะครับ ผลงานทั่วประเทศนะครับกำลังตั้งศูนย์นะครับ วางปรับเปลี่ยนขนาดระดับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนัยแม็คโครซิ่งนะครับ พาพี่น้องนะ มาชมอู่ช่างปั๊บนะครับ รับทำที่วางบันไดของเจ้าแม็คโครทุกรุ่น ทุกยี่ห้อนะครับ อันนี้ผมมาสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับ อันนี้ของเจ้า เอส เอ็ม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับนัยแม็คโครซิ่งนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยแม็คโครซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวการใส่ที่วางรองเท้า ให้ได้รับชมอีกรอบนะครับ ว่ามันจะพอดีไหม ช่างเขาว่าเขารุ่นนี้นะครับ เขาทำมาให้เอาเอาปุ๊บถอดน็อตจากใต้ฝานั้นนะครับ แล้วก็สวมใส่เสร็จไปทันทีเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับ สวัสดีครับผม